Coucou ça va ฉันเคยมีเงินอยู่แล้วมันก็หายไป วันนี้เข้าเมืองมาร์เซย์มาที่ปารีสสโตกันจ้า ที่นี่จะเป็นห้างเอเชียที่มีของขายเยอะมากๆ และใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ แล้วคนไทยในต่างแดนก็จะเจอปัญหานี้เช่นกัน เข้าร้านเอเชียทีไรก็พากันล้มละลาย แต่เดินออกมาด้วยรอยยิ้มนะคะ แต่ในกระเป๋าข่อยเบิดเงินแล้ว ซื้อตุน ซื้อเผื่อ สุดท้ายคำว่าซื้อตุนก็ไม่มีอยู่จริง มีเท่าไหร่ก็กินจนหมด และซื้อเผื่อก็เผื่อจนหมดอายุ ตอนที่ซื้อเมนูอาหารในหัวก็มีเป็นร้อย ห้างใหญ่ขายของเอเชียแบบนี้ชอบตั้งอยู่ในเมืองต่างๆในฝรั่งเศส ของมีเยอะสะใจมากๆค่ะ วันนี้จะพามาดูแต่ของไทยนะคะ แล้วก็ของที่เราจะพอเอาไปทำกินได้ ห้างนี้พื้นที่เยอะ เดินได้สบายไม่ต้องเบียดกันเหมือนที่เมืองตูลง ทุกคนต้องมีการเรียนรู้ และกว่าที่เราจะรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง นอกจากประสบการณ์ตรง เราก็ยังสามารถเรียนรู้จากคนไทยที่นี่ได้ ก็ให้เข้ากลุ่มคนไทยในประเทศนั้นๆ แม้เราจะยังไม่ได้ไปอยู่ แต่มันก็ทำให้เราได้ศึกษาวิถีชีวิตของคนไทยในต่างประเทศ ว่าเขาไปซื้อของไทยที่ไหนทำเอกสารยังไง เราเองก็ไปสิงอยู่ในกลุ่มประมาณนี้แหละ เข้ากลุ่มตั้งแต่ตัวเองอยู่ไทย มันช่วยเราได้ดีมากๆเลยทำให้เรารู้ขั้นตอนต่างๆ ว่าจะต้องไปทำเรื่องที่ไหนอะไรยังไง ติดต่อตรงนั้นตรงนี้ แกเอ้ยถ้าหวังพึ่งผู้ชายนะ ได้ร้องไห้กันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์บอกกันยากมึนกะมึนบอกหยังกับบ่ฟัง เถียงทุกคำที่เราบอก จงจำไว้ว่าเขาไม่ใช่คนต่างชาติ เขาไม่รู้ขั้นตอนก็จริง แต่กูบอกหยังกับฟังกูแน่ รับฟังและช่วยเราทำให้สำเร็จ ในปีแรกที่ไม่ได้ภาษาแกจะปวดหัวมาก ยิ่งช่วงต่อบัตรนะอุ้ยบอกยากแห้งฝรั่งจักแม้นเป็นไห้อีหยังเถียงสู่คำแกจะกลายเป็นคนใจเย็นไปเลย เพราะเถียงสู้ไม่ได้ แล้วผู้ชายก็จะแบบเธอจะขึ้นเสียงทำไม นี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว ไอ้ทำนะมันทำได้แต่เวลามันมีจำกัดก็แง่ละสิมันไม่ใช่เรื่องของมึง แค่เอกสารของเราก็วุ่นวายอยู่แล้ว แล้วต่อบัตรต้องใช้เอกสารคู่กัน ขนาดมันมีอยู่แล้วมันยังเรื่องมากยุ่งยากขี้บ่นอีกเฮ้านี่ศูนย์จนน้ำตาแตก มันร้องไห้เพราะเจ็บใจ ผู้ชายมันหวานเย็นใจเย็นเหลือเกิน หลายครั้งที่ฉันท้อใจโอ๊ยกูหนีกลับไทยซะบ่บักฮานี่มาเว้ายากแท้ว่าแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เราคนเดียว คนอื่นก็เป็น ผู้ชายบ้านนี้มันเป็นจังใดบูซู บางเรื่องถ้าเราไม่เข้าใจแล้วพึ่งฝรั่งไม่ได้นะคะ ให้เราไปถามคนไทยค่ะ ถามให้ชัดถามให้เคลียร์ เคลียร์แล้วค่อยไปคุยกับผู้ชาย เพราะคนที่ต้องช่วยเราหลักๆคือเขานั่นเอง แกจะสับสนแค่ปีแรกแหละ พอปีต่อๆไปก็สบายแล้ว และคนไทยใจดีก็มีอยู่เยอะ คอยช่วยเหลือแนะนำกันดี บางคนก็ทำเป็นอาชีพ แต่แกเชื่อฉันสิ ถ้าไม่ใช่เรื่องที่ต้องเสียเวลามากนะ เขาก็แนะนำให้ฟรี เพราะบางคนที่มาอยู่ที่นี่ก็มาอยู่จริง ๆ ไม่มีรายได้ จะขยับไปไหนก็ลำบาก จะไปจ้างเขาทำเอกสารก็ไม่มีเงิน ฉะนั้นต้องหัดทำด้วยตัวเอง พยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ มาดูโซนตู้เย็น เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นสด ลูกชิ้น หมูยอ แหนม เครื่องในซาลาเปา พริกกระเทียมแบบแช่แข็ง พริกสดก็มีนะคะอยู่อีกตู้ ส่วนนี้เป็นใบมะกรูด ถ้าไปเดินตามตลาดนัดจะมีขายแบบเป็นต้นหมึกแห้งที่นี่ตัวใหญ่มาก นี่เลยปลาทูที่ฉันรักที่สุด มีปลาสลิดด้วยแก เดินหัวโผล่โผล่โผล่ได้ทั้งวันเพราะของมันเยอะ แล้วก็มีแต่กิเลสทั้งนั้น นี่ค่ะแผ่นปอเปี๊ยะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีหลายขนาด แผ่นเกี๊ยวทอดสีเหลืองก็มี วันนี้ตีนไก่ไม่มีเหลือแต่ตีนเป็ด มีทุเรียนแช่แข็ง อันนี้เขาเรียกว่าหอยแอปเปิล เอามากินกับตำบักหุ่งแซ่บหลาย เครื่องปรุงมัดใจฝรั่งอายิโนโมโตะ หัวลกหัวหล่อน มุมแป้งทอดกรอบก็จะมีของจีนและของไทย ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกแป้งข้าวเหนียว แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้า ใครที่มาใหม่ๆยังไม่ได้ภาษาใช้แอปแปลเลยค่ะ ไม่ต้องอายใครทั้งนั้น ชีวิตเราเอาจริงๆแล้วมันไม่มีใครสนใจเราหรอก รสดีที่ร้านเอามาขายก็จะเป็นรสไก่นะคะ มุมนี้เป็นมุมโปรดค่ะเม็ดไข่มุก ซื้อตุนเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอกินเกือบทุกวัน มีแป้งไว้ทำขนม ทำอาหาร คนทำอาหารเก่งคงจะชอบ นี่แหละค่ะความสุขอีกอย่าง การที่ได้มาเดินดูของในร้านเอเชีย ส่วนนี้ก็เป็นมุมไข่สด ไข่เค็ม และไข่เยี่ยวม้ากะทิกล่อง และผลไม้กระป๋องหลากหลายชนิด นี่น้ำใบย่านาง เห็ดกระป๋องและหน่อไม้ ถึงแม้บางอย่างของมันจะไม่ได้สด เป็นของที่เขาถนอมอาหารมาแล้ว แต่ยังไงก็ปรุงอร่อยแน่นอน จนฝรั่งงงว่าเธอจะขนไปทำไมเยอะแยะเดี๋ยวเราก็กลับมาอีก หอบไปยังกับพรุ่งนี้จะมีสงคราม นี่ค่ะเวลาจะเป็นเมนมันสมแขวค่ะ ก็เดินเลาะไปเรื่อยๆ คราวนี้ก็มาโซนผลไม้สดกันบ้าง ตอบโจทย์ให้กับคนที่ไม่ค่อยได้กลับไทย เวลาซื้อของให้คิดเป็นเงินยูโรนะคะ อย่าไปผันเป็นเงินไทย เพราะเราจะเกิดการเปรียบเทียบแล้วไม่อยากซื้อ ให้บอกตัวเองว่าโอ๊ยนานๆทีซื้อไปเถอะ ซื้อนี้ซื้อหน่อยจะเป็นไรไป อยากกินอย่าอดค่ะ เราไม่ได้กินแบบนี้ทุกวัน มุมผักสดก็ดีงาม โหระพา หน่อไม้สด นี่มีดอกแคเอาไปทำอะไรกินดี มะคงมะเขือมียอดสะเดามาขายด้วย ขายยันยอดใบมะขามอ่อน งานใบตองนี่ก็แพ็คใหญ่ อะไรก็เอามาขายเป็นเงินเป็นทองได้หมดที่นี่ มีผักสดผลไม้สดให้คุณได้เลือก เมนูเยอะแยะเต็มหัวไปหมด ใครยังไม่เคยไป ลอง search หาสาขาใกล้บ้านดูนะคะ วันนี้กลับแล้วจ้า